สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะสามารถทำเงินได้300 บาทจากที่บ้านนะครับวันนี้ผมก็จะมาถอนเงินนะครับวิธีการถอนเงินจากแอปนี้นะต้องทำยังไงบ้างนะครับก็ใครที่สนใจที่จะหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ paypal นะครับผมนะก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันด้วยนะครับในวิดีโอนี้หรือในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาถอนเงินนะจากแอปที่มีชื่อว่ากามีนะครับใครที่เล่นแอปนี้อยู่นะครับแล้วก็ยังไม่เคยถอนเงินจากแอปนี้นะหรือกำลังจะถอนเงินจากแอปนี้แต่ไม่รู้วิธีการถอนเงินยังไงนะครับผมก็จะมาสอนในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับเป็น step ตาม step เลยนะครับแล้วก็ผมก็จะมาแบ่งปันเนาะเคล็ดลับในการที่เราจะทำยังไงให้เราได้ถอนเงินไวที่สุดนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับที่จะหาเงินจากแอปกามีนะครับก็ห้ามพลาดวิดีโอนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับให้คุณไปดาวน์โหลดลิงก์ไปดาวน์โหลดแอปนี้ก่อนนะครับก็มาที่ Play Store นะพิมพ์คำว่ากามี Prize นะครับคุณก็สามารถเล่นได้ทั้ง iOS Android แล้วก็บนคอมพิวเตอร์นะครับ โอเคครับหลังจากที่คุณได้ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคุณก็มาเปิดแอปนะครับตรงนี้เลยเนาะซึ่งเรามาดูกันก่อนนะตอนนี้มียอดนะครับรีวิวนะอยู่ที่ 4.3 ดาวแล้วนะครับแล้วก็มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ 10 ล้านครั้งเหมือนเดิมนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปเปิดแอปกันเลยนะครับ ก่อนที่เราจะไป ในส่วนของการถอนเงินจากแอปนี้นะครับให้เรานั้นนับไปสมัคร paypal ก่อนเนาะถ้าใครยังไม่มีบัญชี paypal นะครับตอนนี้ paypal ยังไม่ได้เปิดให้สมัครกันนะครับก็เราก็มาเล่นแอปนี้ก่อนเลยเนาะก็การที่เราเล่นแอปนี้ก่อนนะก็ถือว่าเราก็จะได้สะสมเงินไปในตัวนะครับพอ paypal เปิดตัวปั๊บนะเราก็ไปสมัครแล้วก็ถอนเงินปุ๊บเลยนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาถอนเงินกันนะครับหน้าตาของแอปก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะก็จะมีเมนู Play เมนู Price นะครับเมนู Top Offer นะครับแล้วก็ อันนี้คือเมนู Top Offer เนาะ Top Offer คือเป็นการทำงานให้เขานั่นเองเนาะแล้วก็จะมีเมนูของ Winner นะเมนู Winner ก็คือเมนูเกี่ยวกับ Leader ว่าตอนนี้นะครับใครนะครับที่อยู่อันดับหนึ่งของการที่ทำเงินได้เยอะที่สุดจากแอปนี้เนาะก็เป็นคนที่มีชื่อว่าก็เป็นสาวที่มีชื่อว่า Positive นะครับได้รับอยู่ที่ 4,891 ดอลลาร์นะหรือประมาณตีก็ประมาณ 100,000 เท่าไหร่ 3 ก็ประมาณ 100,000 กว่านะ 130,000 หรือไม่ก็ 140,000 150,000 กว่านะครับที่เขาได้รับมาเนาะโอเคครับก็ผมก็ได้รับอยู่ที่136 ดอลลาร์หรือประมาณ 5,000 กว่านะครับผมนะ 3,000 ไอ้ 4,000 เกือบ 5,000 กว่าบาทนะครับจากแอปนี้นะครับ โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราไปถอนเงินเนาะถอนเงินก็ให้เรามาที่เมนู Play นะครับแล้วก็จะเห็นโลโก้ของเรานะครับที่อยู่บนขวามือนะเราก็กดที่โลโก้ของเรานะครับก็คือโลโก้ของเราแล้วก็จะมีชื่อของเรานะแล้วก็ เกี่ยวกับ อันนี้คือชื่อเล่นของเราคือ @ancstudio นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาเราดูก่อนว่าเราตอนนี้มียอดเงินอยู่ที่เท่าไหร่เนาะถอนเงินขั้นต่ำของแอปนี้อยู่ที่10 ดอลลาร์นะครับก็พอเราดูว่าเราก็มีเงินอยู่ที่10 ดอลลาร์แล้วนะครับเราก็กดเลื่อนลงมาข้างล่างเนาะแล้วก็มาที่คำว่า withdraw นะก็คือการถอนเงินนั่นเองนะผมได้ถอนเงินจากแอปนี้นะครับอยู่ที่ทั้งหมดนะ104 ดอลลาร์บวกกับอีก21 ดอลลาร์นะครับผมก็ประมาณ125 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับที่ได้รับมาแล้วนะครับจ่ายเงินจริงเนาะจ่ายไวด้วยนะครับผมถอนเงินไปล่าสุดก็104 ดอลลาร์นะครับแล้วก็รับเงินก็ประมาณ99 ดอลลาร์มันหักค่าธรรมเนียมประมาณ5 ดอลลาร์นะครับประมาณ150 บาทนะครับ โอเคนะครับผมนะเราก็กดคำว่า withdraw นะตรงเครื่องหมายหรือไม่ก็ปุ่มที่เป็นสีเขียวตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเรากดคำว่า withdraw ไปนะครับผมนะมันก็จะขึ้นว่านะครับให้เรานั้นทำการกรอกข้อมูลของเรานะครับก็จะมี personal info ก็คือเป็นชื่อแล้วก็นามสกุลของเรานะชื่อจริงนามสกุลจริงที่ตรงกับบัญชีของ paypal ของเรานะแล้วก็ address ก็คือที่อยู่ของเราให้ตรงกับที่อยู่ที่เราใส่ใน paypal ของเรานะครับ หลังจากที่เราเลื่อนลงมาข้างล่างนะครับก็จะถามว่า financial นะ credential ก็คือเป็นเกี่ยวกับภาษีนะเราก็ใส่เป็นประเทศของเราเป็นประเทศไทยแลนด์เนาะแล้วก็ your paypal account ก็คือว่าอีเมล paypal ของเราที่เราจะใช้ในการถอนเงินก็เราก็ใส่เลยนะครับณตรงนี้เนาะ แล้วก็เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างต่อเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเราก็สามารถที่จะมาอ่านรายละเอียดต่างๆในส่วนของการถอนเงินนะเราก็มาอ่านให้หมดเลยนะถ้าเราจะอ่านนะแล้วก็จากนั้นก็เราก็มาติ๊กเลือกนะครับ I declare the above state is true นะประมาณนั้นเราก็กด submit ไปนะครับ ทีนี้นะครับเขาก็จะทำการส่งเงินออกก็คือเป็นการถอนเงินนะแล้วก็ pending หมายความว่าเขากำลังจะตรวจสอบนะว่าบิลนี้นะครับหรือยอดเงินนี้นะผมนะที่เรากำลังถอนเงินไปมันถูกต้องหรือเปล่าชื่อของเรากับชื่อใน paypal ถูกต้องไหมถ้าชื่อของเราในเกมในแอปนี้กับชื่อของเราใน paypal ไม่ถูกต้องเขาจะตีกลับหมายความว่าเราจะถอนเงินไม่ได้ฉะนั้นก็เราก็มาแก้ไขให้ถูกต้องนะครับเขาเขียนว่านะเราต้องใช้เวลาประมาณ 1-5 วันด้วยกันในการถอนเงินเนาะซึ่งบิลที่ผมถอนไป104 ดอลลาร์ผมใช้ประมาณ1วันด้วยกันนะ24 ชั่วโมงเงินก็เข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้ My Balance ของผมก็อยู่ที่0ดอลลาร์นะครับ ก็ประมาณ 0 บาทนั่นแหละนะครับ ก็คือเขาก็หักลบไปแล้วนั่นเองนะ เพราะว่าผมได้ทำการถอนเงินไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ ในส่วนของแอปกามีนะครับเป็นการที่เราจะหารายได้นะด้วยการเล่นเกมนะครับ ก็เป็นการเล่นเกมด้วยนะครับ ก็เป็นการหมุน spin ด้วยนะครับ ตรงนี้คือเป็นในส่วนของการหมุน spin นะครับ ก็จะมีการเช็คอินในตัวด้วยนะครับ เช็คอินก็จะมี 7 วันด้วยกันเนาะ เช็คอินวันแรกจนถึงวันที่ 6 นะ ก็จะได้รับส่วนใหญ่ที่เป็นเหรียญที่เป็นสี เหลืองมากกว่าเนาะ ส่วนวันที่ 7 ก็คือจะมีโอกาสได้รับเหรียญดอลลาร์ที่เป็นสีเขียวนะครับ ในส่วนของการที่เราจะหมุน spin ทั่วไปนะครับ แต่ละวันคือโอกาสที่เราจะได้รับ เงินดอลลาร์นะ มีโอกาสน้อยมากสุดๆเลยทุกคน 0.001 นะครับผมนะ ผมก็เลยแนะนำให้เรานั้นมากดทุกวันแหละ แต่ว่ามาเน้นของวันที่ 7 นะครับ ต่อมานะครับก็คือคำว่า Your Team นะ ก็คืออันนี้เลยเนาะ ก็คือเป็นการที่เราจะหาเหรียญด้วยการที่เราไปแนะนำเพื่อนนะ เราก็จะได้รับเหรียญที่เป็นเหรียญ ที่เป็นสีเหลืองนั่นเองคือตั๋วนั่นเองเนาะ ผมก็รับอยู่ที่ 609 นะครับ ผมก็กดรับไปเนาะ ซึ่งเหรียญตรงนี้นะครับ เขาก็จะสะสมไปนะจนครบ 1 สัปดาห์หรือ 7 วันนะครับ แล้วก็เขาก็จะมา จับ แจ็คพอตนั่นเองเนาะ ก็ตรงนี้ทุกคนที่เขาเขียนว่า 1,887 ดอลลาร์นะครับ เขาก็จะมาจัดนะครับ จะมาจับฉลากวันทุกๆวันอาทิตย์นะ เวลาตีหนึ่งนั่นเองเนาะ ทุกๆวันอาทิตย์นะ หลังจากเที่ยงคืนนะ ก็คือตีหนึ่งนะ เขาก็จะมาจับฉลากนั่นเองเนาะ ซึ่ง เงินก็จะมีมูลค่านะครับ1ที่1นะ อันดับที่ 1 ก็จะอยู่ที่ 500 ดอลลาร์ USD นะครับ อันดับที่ 2 ถึงอันดับที่ 5 ก็อยู่ที่ 100 ดอลลาร์นะ รับไปเลยคนละ 100 ดอลลาร์เนาะ 500 ดอลลาร์จะเท่ากับ 15,000 บาทเลยทุกคนนะ อันนี้คือเป็นแอปฟรีนะ ไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันดับที่ 2 ถึงอันดับที่ 5 ก็รับไปแล้วเลยนะครับ คนละ 3,000 บาทเนาะ อันดับที่ 6 จนถึงอันดับที่ 10 นะ รับไปเลยนะครับ คนละ 20 ดอลลาร์หรือประมาณ 600 บาทนะครับ อันดับที่ 11 จนถึงอันดับที่ 110 ก็รับไปเลยคนละ 1 ดอลลาร์หรือประมาณ 30 บาทนะครับ ในส่วนของอันนี้คือเขาก็จะบอกว่าวิธีการหาตั๋วก็มาจากการที่เราไปทำ finish mission หรือการทำภารกิจสำเร็จเนาะ การแนะนำเพื่อนนะ แล้วก็ไปกด spin การ join tournament นะ การเล่นเกม การไปทำ get special offer หรือไปทำงานในการโหลดแอปต่างๆนะครับ หรือจะไปทำแบบสอบถามนะครับ แล้วก็มาจากการที่เราขึ้นเลเวลนั่นเองนะ level up แล้วก็ unlock achievement อะไรสักอย่างเนาะ อันนี้เนาะ อันนี้คือเป็นวิธีการหาเหรียญนะครับโอเคนะครับอันนี้ก็ประมาณนี้นะในส่วนของการที่เราจะหาเงินไม่ใช่การหาเหรียญนั่นเองเนาะมันจะมีอีกทุกคนอันนี้คือเป็นการดูวิดีโอโฆษณาแล้วก็มาลุ้นรับเงินที่เป็นเงินดอลลาร์นะครับสูงสุดอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะอันนี้ก็สูงสุดอยู่ที่5ดอลลาร์นะข้างล่างนี้ก็คือจะเป็นเงินรางวัลนะแต่ละวันด้วยกันสำหรับคนที่เป็นสายเล่นเกมแท้ๆที่แท้สายตูเลยนะ ใครที่ทำคะแนนได้เยอะที่สุดในวันนั้นๆนะคุณจะได้รับเงินที่เป็นดอลลาร์นะสูงสุดอยู่ที่5ดอลลาร์นะหรือวันละ150บาทนะวันละ5ดอลลาร์ด้วยกันเนาะเหมือนคนที่1นะมูฮัมหมัดนะก็ ทำคะแนนอยู่ที่ 130,000 ไม่ใช่สิ 103,000 คะแนนนะวันนั้นวันนี้นะครับเขาก็รับไปนะครับ5ดอลลาร์ USD นะครับอันดับที่2ก็รับไป4ดอลลาร์นะอันดับที่3ก็ 3.5 ดอลลาร์ด้วยกันนะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการหาเหรียญดอลลาร์นะครับ โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาถึงเวลาอันสมควรแล้วนะครับที่ผมจะมาเผยเคล็ดลับนะวิธีการที่เราจะหาเหรียญได้เร็วนะแล้วก็ได้เยอะนะก็มีแค่2วิธีเท่านั้นเองนะที่เราจะได้รับเยอะไม่ใช่ทุกคนขออภัยนะผมขอนับเป็น3วิธีก็แล้วกันนะครับ โอเคเนาะวิธีแรกก็คือนะการที่เราไปจับแจ็คพอตอันนี้เลยทุกคนเนาะอันนี้คือเป็นวิธีที่เร็วแต่ว่าเป็นอันดับที่3ของผมนะผมตั้งไว้อันดับที่3ทุกคนเพราะว่าเราต้องรอ7วันด้วยกันนะครับถึงจะได้รับ เหรียญตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็โอกาสที่เราจะได้รับก็โอกาสน้อยมากเลยนะแต่ว่าถ้าเราได้รับก็เยอะมากเลยทุกคน500ดอลลาร์ก็ 15,000 บาทเนาะอันนี้คือเป็นวิธีที่1นะวิธีที่2นะครับก็คือ เล่นเกมนั่นเองนะเราเล่นเกมนะให้เราได้เหรียญได้เยอะที่สุดนะให้ได้เหรียญเยอะที่สุดของแต่ละวันนะคุณจะได้รับไปเลยทุกคนนะให้คุณติดใน1ใน3ก็แล้วกันเนาะอันดับ1ก็5ดอลลาร์อันดับ2ก็4ดอลลาร์อันดับ3ก็ 3.5 ดอลลาร์เนาะอันนี้คือเป็นวิธีที่เร็วที่สุดอันดับที่2ที่ผมตั้งไว้นะครับก็คือเป็นการเล่นเกมนะส่วนอันดับที่1นะของการที่เราจะหาเหรียญดอลลาร์ให้ได้เร็วที่สุดก็คือการที่เราไปแนะนำเพื่อนนั่นเองเนาะอันนี้คือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะที่เป็นโคตรง่ายทุกคนแค่คุณไปหากลุ่มที่เป็นกลุ่มหาเงินฟรีกลุ่มหาเงินออนไลน์นะแล้วก็คุณไปโพสต์นะวิธีการที่เราจะหาเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet ไม่ใช่สิขออภัยทุกคนวิธีการหาเงินเข้าสู่บัญชี paypal นะครับแค่เราเล่นเกมก็ได้เงินนะก็เราก็แนะนำให้เขานะครับให้คนที่สนใจเนาะพอคนที่สนใจ เขาสนใจเขาก็จะทักเฟซเรามาหรือไม่ก็เขาจะกดลิงก์ที่เราโพสต์ไปนั่นเองนะครับ อย่าลืมนะให้รหัสให้เขาด้วยนั่นเองนะครับส่วนการที่ผมใช้นะในการที่หาหรือไม่ก็แนะนำเพื่อนก็คือผมทำวิดีโอลง YouTube นะครับอันนี้คือเป็นช่องทางหลักที่ผมได้หาแล้วก็แนะนำเพื่อนเข้ามาเนาะผมแนะนำไปอยู่ที่ประมาณ 4,499 คนไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำเงินไปอยู่ที่ 136 ดอลลาร์นะสำหรับผมนะผมถือว่าไม่คุ้มนะบอกเลยทุกคนนะ อันนี้ผมบอกชัดเจนผมบอกตรงๆเลยนะสำหรับผมนะผมคิดว่ามันไม่คุ้มนะครับ ในการที่เราจะไปแนะนำเพื่อนได้ 5,000 กว่าคน แต่เราได้รับ เหรียญนะประมาณ 136 ดอลลาร์เองนะ ถ้าเทียบแบบนี้ผมไปแนะนำนะแอป Catsai มากกว่านะ เพราะว่า Catsai คือเราจะได้รับสำหรับคนที่เป็นสายแนะนำนะ เราจะได้รับรายได้ตลอดชีพนั่นเองนะ ตราบใดที่เพื่อนของเรายังเล่นอยู่นะ เราก็จะได้รับเหรียญตลอดนะ แอปเนี้ยเราแนะนำเพื่อนไปปั๊บนะ เพื่อนเล่นปั๊บเราก็ได้เหรียญปุ๊บ ได้เหรียญดอลลาร์ใช่ไหมได้เหรียญปุ๊บนะ 0.01 ดอลลาร์นะต่อ 1 คนเนาะ ก็แค่นั้นจบนะ เราก็จะไม่ได้รับเงินที่เป็นดอลลาร์แล้วนั่นเองนะสำหรับคนที่เป็นสายแนะนำเพื่อนเนาะแนะนำไปเล่นแอป Catsai ตอนนี้สามารถที่จะถอนเงินเข้าสู่บัญชี True Money Wallet นะอยู่ที่ 5 ดอลลาร์ด้วยกันแล้วนะครับไม่ใช่ทุกคนขออภัยอยู่ที่ ตกที่วันละ 500 บาทแล้วนะครับ ผมก็ได้ถอนไปทุกวันทุกคนตอนนี้ก็ตกที่วันละ 500 บาทแล้วนะครับโอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ก็มากแล้วนะครับในส่วนของการใช้เวลานะครับ ก็สำหรับคนที่ดูจนจบนะก็ต้องขอบคุณด้วยแล้วกันเนาะคืนนี้ผมมีการแจก True Money Wallet นะคืนนี้ผมมีการแจก True Money Wallet นะครับหลังจากที่ผมลงคลิปนี้ไปนะผมจะอัดคลิปแล้วก็ จะแจกเงิน True Money Wallet นะผมจะลงอีกคลิปหนึ่งนะคืนนี้เนาะรอติดตามไปด้วยเนาะรอมากดรับ True Money Wallet สำหรับคืนนี้ด้วยเช่นกันนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะพรุ่งนี้ก็เช่นกันผมก็จะแจกเงิน True Money Wallet เช่นกันนะครับวันนี้แจกอยู่ที่ 150 บาทนะพรุ่งนี้ก็ 150 บาทรวมกัน 2 วันเสาร์อาทิตย์ก็คือ 300 บาทนะต่ออาทิตย์เนาะก็สำหรับใครที่สนใจที่จะกดรับ True Money Wallet เนาะก็มารับได้คืนนี้หลังจากที่ผมลงคลิปนี้เสร็จนะครับโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมลงคลิปนี้เสร็จแล้วก็จะลงคลิปนั้นประมาณครึ่งชั่วโมงนะผมก็จะลงคลิปนั้นต่อนะโอเคสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินฟรีหาเงินออนไลน์ก็ฝากกดติดตามด้วยแล้วก็ฝากกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ